พี่ๆเพื่อนๆบล็อกเกอร์อาจจะบอกว่ามันก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ แต่สิ่งที่วันนี้เรามายืนยันก็เพราะว่าเราพยายามมากๆ เพราะเรารู้ว่ามีลูกค้าที่อยากจะได้ขีดความสามารถของเทคโนโลยีตัวนี้แล้วได้สัมผัสประสบการณ์การใช้งานเทคโนโลยีใหม่ แต่วันนี้ถ้าเราเข้าไปในช่องทางการซื้อเราเตอร์ ถูกที่สุดที่ผมเห็นเนี่ยก็ 3-4 พันเป็น Wi-Fi 7 ที่เราก็ไม่รู้ว่าแน่นอนเราต้องมาต่อพ่วงเป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เนาะแต่วันนี้หรือบางทีที่ราคาอาจจะดีดเป็นถึงเป็นหลักหมื่นเลยนะครับ แต่วันนี้เรานำมานะครับพัฒนาขึ้นมา แล้วก็เอามาผนึกเข้ากับแพ็กเกจของ True Online ที่เป็นแพ็กเกจ2 GHz 2 Gigabit per sec นะครับ โดยถามว่า เอ๊ะทำไมต้องแพ็กเกจ2 กิกตรงนี้ เพราะว่าแพ็กเกจ2 กิกเนี่ยเป็นขีดความสามารถในปัจจุบันที่ network ในตลาดเมืองไทยเนี่ยสามารถ support ได้ อันนี้เรื่องที่1นะครับ เรื่องที่ 2 เราตั้งใจทำให้ Wi-Fi เป็น2 กิกจริงๆ เรามีแพ็กเกจ2 กิกขายในอดีตแล้ว ถูกไหมครับ เรามีตลาดมี แต่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ไม่ถึง2 กิก แต่ด้วยอุปกรณ์ Wi-Fi 7 ความเร็วของ Wi-Fi จะสามารถวิ่งเข้าไปถึง2 กิกได้นะครับจริงๆ แล้วตามคิวนี้เขาจะให้ผมกด test แต่ผมไม่กดละ เพราะว่าผมได้ข่าวว่ามีน้องผมกดไปแล้ว แพนได้กด test speed ให้เราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ที่เท่าไหร่นะแพน
2.1
2.1 กิกนะครับ เอ๊ะทำไมมันเกิน2 กิก เพราะเราปล่อยเกินพูดตรงๆตรงนี้เลยนะครับ เราปล่อยเกินและเราไม่ได้ปล่อยเกินที่นี่ด้วยนะ เราปล่อยเกินทุกที่ให้กับลูกค้าทุกคนนะครับแน่นอนเลยว่า ด้วยเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเขาดีไซน์ออกมาเนี่ยทำให้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ Wi-Fi 7 เนี่ยมีความเร็วความแรงที่เหนือกว่า Wi-Fi 6 อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้หลับตาคิดได้เลยอยู่แล้ว แต่เอ๊ะ นอกจากเร็วแรงแล้วมันมีอะไรอีกไหม เทคโนโลยีฝังอยู่ข้างในเนี่ยมันก็คือ MLO เนาะMulti Link Operation ซึ่งตัวนี้มันเป็นการเอาเรื่องของคลื่นความถี่2คลื่นความถี่เนี่ยเข้ามาผสานกันได้อย่างลงตัว แล้วทำให้อุปกรณ์ Endpoint ที่เป็น Wi-Fi 7 เนี่ยเลือกใช้คลื่นความถี่ไม่เลือกใช้เรียกว่า เป็นการใช้งานอย่าง seamless เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจว่ามันเป็น5 กิกะเฮิรตซ์หรือ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่านอกจากเร็วแล้วในพื้นที่ที่อยู่ในระยะใกล้ แต่เมื่อออกไปไกลๆ หรืออยู่ในพื้นที่ที่มีจุดอับสัญญาณ มีผนังมีมุมตึกหรืออะไรพวกนี้ ตัวสัญญาณ Wi-Fi ยังสามารถเซิร์ฟเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ